อขอกองระเโอ้ยที่สดอีกังนนเนยนเลยอยาให้มีตวกุกหง่ะ What oh, I no, no, no. เกินแล้วเราไฟให้วิธีนั้นได้ไปัฒคณะต่อแม่นแล้วเนาะเอาละหลังจากที่พวกเขาได้พูดจักทั้งบรรดาคณะกรรมการที่ว่าจะเข้าร่วมการดัดสินในมื้อนี้แล้วแล้วต่อไปพวกเขาจะมาเบิงเกี่ยวกับเรื่องของกติกาการให้คะแนนว่าพวกเขาได้มีกติกาไหนในการให้คะแนนอันที่หนึ่งมันจะเบิงเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อเสียงของนัก้องที่เขาห่วมประกวดอันที่สองมาเทคนิคในการใส่เสียงอันที่สามมาเป็นการซื้ออารมณ์ต่อเพลงที่ว่า ข้าวของประกวดห้องออกมาใหม่เข้ามาถ้าเพลงนี้เบ้าเรื่องกันผักบ้านเกิดเมืองน้อมต้องได้แสดงความหักความแมนแล้วตัดต่ไต่ตาบุคลิกติดใจดอกไฟบลีมบีมบีมบีมดอกไฟบีมได้ที่กุ้งไม่บีมของแข่เลยตองขึ้นฝ่าพุ่นแสดงการเั็นในิัีของเราที่เดินทนะ ไ่ไกฝั่งคนเดินทางมาเ็นทางประเทศเรืองตดหวยได้เยอะลงนั่นตลอดทุกคนให้หกสิวะแญ่หนาคะนั่นคือ้า